One News ตรงไปตรงมา
เราจะเริ่มต้นด้วยการไปดูบรรยากาศที่แยกราชประสงค์นะครับเช้าวันนี้มีพิธีบวงสรวงใหญ่สำหรับองค์ท้าวมหาพรหมที่ ศาลพระพรหมเอราวัณนะครับแยกราชประสงค์หลังจากได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดเมื่อ
ครับ
สิบเจ็ด สิงหาคมตอนนี้บูรณะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณธัญธรสารสิทธิ์ผู้สื่อข่าวของ One News อยู่ที่ แยกราชประสงค์นะครับจะรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณเจ้าพระยาคะพิธีการบวงสรวงท้าวมหาพรหมที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์แห่งนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะเมื่อประมาณไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งพิธีการในวันนี้นั้นมีสามพิธีการหลักนะคะและขณะนี้อย่างที่เห็นค่ะว่าทางด้านขวาของดิฉันนะคะจะได้เห็นว่ามีคุณวิโรจน์คุณขอโทษค่ะคุณวิคุณวีระโรจนะพจนรัตน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเป็นประธานในพิธีค่ะมีการจุดธูปเทียนบูชานะคะแล้วก็มีการปักธูปบวงสรวงด้วยผลไม้และดอกไม้นะคะซึ่งพิธีการนี้นั้นก็เป็นการทำเป็นประจำนะคะทุกครั้งที่มีการ เปิดพระพุทธรูปใหม่นะคะซึ่งการทำพิธีในวันนี้นั้นจริงๆเราได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณนะคะเป็นพราหมณ์ทำพิธีค่ะซึ่งขณะนี้จะเห็นได้ว่าการบวงสรวงท้าวมหาพรหมและเทพยดาอารักษ์นะคะณบริเวณท้าวณบริเวณศาลท้าวมหาพรหมนั้นก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก็จะมีการสวดบูชาการถวายผลไม้ดอกไม้ซึ่งหลังจากการทำพิธีตรงนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะมีการรำถวายค่ะหนึ่งชุดนะคะชื่อชุดว่ารำถวายมือค่ะของคณะละครจงกลโปร่งน้ำใจนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของคณะละครที่รำบวงสรวงอยู่ที่นี่เป็นประจำนะคะ สำหรับการบูรณะพระพรหมนะคะใช้เวลาทั้งหมดเก้าวันค่ะนับจากวันที่เกิดเหตุนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งทำให้ซึ่งเหตุระเบิดครั้งนั้นมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยคนและเสียชีวิตประมาณยี่สิบคนค่ะ ซึ่งการบูรณะครั้งนี้อย่างที่เห็นนะคะว่าขณะนี้พระพรหมนั้นมีการบูรณะองค์ที่สมบูรณ์แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณคางหน้าแข้งสายสังวาลและนิ้วชี้ขวานะคะโดยใช้ทองคำเปลวกว่า สองพันห้าร้อย แผ่นค่ะพร้อมทั้งมีการซ่อมแซมพื้นที่โดยรอบโดยใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้นเก้าวันและเพิ่งเสร็จสิ้นในประมาณเมื่อวานนี้นะคะโดยใช้งบประมาณในการซ่อมแซมทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาทค่ะซึ่งงบประมาณตรงนี้นั้นก็ได้มาจากมูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมนะคะกระทรวงวัฒนธรรมและศูนย์การค้าบริเวณแยกราชประสงค์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมหลังจากนี้นะคะในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็จะมีพิธีทางศาสนามหามงคลนะคะเพื่อความสิริมงคลแก่ประเทศชาตินะคะที่ก็จะจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะหลังจากนั้นเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะก็จะมีพิธีสักการะบูชาองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกองค์บริเวณรอบสี่แยกราชประสงค์นะคะก็จะประกอบด้วยการสักการะพระตรีมูรตินะคะบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะสักการะพระพิฆเนศนะคะณบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เช่นเดียวกันสักการะพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสักการะพระลักษมีณห้างเกสรพลาซ่าสักการะท้าวอมรินทราธิราชเจ้าหรือพระอินทร์นะคะที่บริเวณอมรินทร์พลาซ่าค่ะแล้วก็สักการะพระแม่อุมาเทวีบริเวณหน้าห้างบิ๊กซีสาขาราชดำรินะคะ และอย่างที่เห็นนะคะว่าณขณะนี้เองทางพราหมณ์นะคะอยู่ระหว่างการสวด มนต์เพื่อเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนและข้าราชการรวมถึงประเทศไทยนะคะเพื่อให้มีแต่ความ มงคลเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็โดยเน้นนะคะว่าความมุทิตาและอุเบกขาค่ะและหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ขึ้นอีกนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปฟังเสียงบางเดี๋ยวเราจะลองฟังบรรยากาศสดๆเลยนะคะว่าณตอนนี้พราหมณ์นั้นได้ให้พรอย่างไรบ้างค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะซึ่งการสวดมนต์นี้ก็จะดำเนินต่อไปอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะระหว่างและทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าทุกคนรู้สึกดีใจที่การบูรณะพระพรหมในวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีและหวังว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นกับประเทศไทยอีกค่ะคุณภาคภูมิคุณเจ้าพระยาคะ
ขอบคุณครับคุณธัญธรครับก็สดมาจากแยกราชประสงค์นะครับนี่เป็นพิธีบวงสรวงใหญ่ซึ่งก็จะทำให้
ครับขอบคุณครับ
ความเชื่อมั่นนะครับความสบายอกสบายใจของคนไทยและก็นักท่องเที่ยวได้กลับคืนมานะฮะท่ามกลางสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราจะต้องเดินหน้ากันต่อ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา